ผมขออนุญาตที่จะไปกระทู้ถัดไปครับ ขอเรียนเชิญคุณมนัสสวัสดีข้าราชการบำนาญอยู่ที่ฉะเชิงเทราเชิญครับ
ทำอย่างไรขยะกับสถานที่กำจัดจึงจะมีความสมดุลกัน และทำอย่างไรขยะอุตสาหกรรม จึงจะไม่หลุดลอดออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขา
ถาม เอ็น จี โอ ก่อนดีไหมครับ
ครับ
คือ ที่จริงหลักการการการกำจัดขยะเนี่ยวันนี้เราจัดการแบบเราเอาขยะมารวมกันให้ที่เดียวก่อนแล้วค่อยไปกำจัด อันนี้ไปเก็บขยะย่อยมารวมกันแต่ที่จริงแหล่งกำจัดขยะเนี่ยที่มันถูกหลักคือมันเกิดจากตรงไหนต้องกำจัดที่นั่นแล้วก็เป็นการแยกกันกำจัดมากกว่าที่จะมารวมกันแต่วันนี้หลักการที่เราคิดว่า เขาพยายามยึดหลักการก็คือเอาหลักการเรื่องเรื่องมารวม
ครับ
แล้วเอาขยะไปทำ ไปทำ ผลิตไฟฟ้าบ้างไปทำอย่างอื่นบ้างเนี่ยคือมันอาจจะมีชุมชนที่มีขนาดใหญ่นะไม่ไม่เยอะแต่วันนี้หลายที่เราพยายามที่จะทำอย่างนั้นฉะนั้นการกำจัดขยะที่ที่ดีหรือบอกว่ามันมันต้องมันต้องแยกแล้วก็ต้องช่วยกันส่วนการแยกขยะเนี่ยผมคิดว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เราแยกจริงแต่สุดท้ายมันเรารถคันเดียวไปรับที่เดียวกัน
ครับ
มันก็เอามาใส่รวมรถคันเดียวกันอีกซึ่งมันไม่ได้เอารถไปไม่คือมันต้องต่างสีกันนะรถคันสีเหลืองก็ต้องเอาขยะสีเหลืองถังสีเหลืองไปขยะสีเขียวก็ขยะถังสีเขียวไปแต่ตอนนี้มันรวมกันฉะนั้นไอ้เราบางชุมชนทำแต่สุดท้ายในภาพรวมมันไม่ได้ทำ
อืม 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 ครับ
ส่วนขยะขยะที่เป็นขยะพิษเนี่ยนะมันที่จริงมันมีหลักในการกำจัดของเขาอยู่เฉพาะอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็สิ่งที่อุปกรณ์ที่เป็น บรรจุ สารพิษมาเนี่ยโดยหลักการตามอนุสัญญามอนทรีออลเนี่ยคุณต้องส่งกลับ
ครับ
ไม่ใช่เอามาไว้ภายในประเทศ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเราประเทศไทยเนี่ยเราไม่ยอมปฏิบัติตามอนุสัญญาระหว่างประเทศที่ว่าด้วยการกำจัดขยะไปประเภทอย่างนี้
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อเมื่อคุณขยะที่มาจากประเทศไหน ที่เป็นอุปกรณ์บรรจุเนี่ยสุดท้ายคุณต้องส่งกลับไป
ครับ
แต่ตอนนี้เรามาเปลืองพื้นที่กับการที่เอาขยะพิษนี่ไปกำจัดแต่แต่ต้องแยกออกจากกันฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากรณีของการขยะออกมาจากโรงงานแล้วก็ทิ้งสเปะสปะเนี่ยผมว่าต้องมีโทษโทษให้หนักขึ้น
อืม อืม
อาจจะต้องเสนอให้มีการปิดโรงงานเป็นเดือนเพื่อที่จะได้มีการหลาบจำ
ครับ
อีกการหนึ่งเนี่ยไอ้ต้นทุนในการไอ้กำจัดขยะอย่างนี้มันมันมันมีต้นทุนที่แพงขึ้น
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยใช้วิธีแบบไปทิ้งพอไปทิ้งแล้วก็มีโทษปรับเพียงไม่เท่าไหร่
ครับ
มันก็เลยทำให้ให้ไม่มีไม่ไม่มีการหลาบจำฉะนั้นผมว่าไอ้ระบบทั้งหมดเนี่ยมันมันแยกกันนะระหว่างขยะทั่วไป กับขยะที่เป็นขยะพิษเราต้องแยกกำจัดให้ถูกวิธี
ครับ ในยุทธศาสตร์ชาติของประเทศไทยเรามียุทธศาสตร์เกี่ยวข้องกับการจัดการขยะไหม
คือตอนนี้ที่เขาทำอยู่ก็คือเอาขยะมามาใช้แล้วก็กำจัดรวม
แค่นั้นเอง
แล้วก็ที่เหลือก็ขยะประเภท ประเภทที่กองทิ้ง
ครับ
ก็ไปรวบรวมและเป็นไปผลิตไฟฟ้าไปอะไรอย่างนั้นมากกว่า
โอ้ อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามียุทธศาสตร์ชัดเจน อย่างเช่นทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีระบบว่าทิชชู่ที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยจะต้องเป็นทิชชู่ที่ย่อยสลายได้ภายในกี่วันไม่สร้างภาระให้กับโถส้วมสุขภัณฑ์ต่างๆ
ครับ
อันนี้มันต้องมีนโยบายนำแล้วก็ไปสนับสนุนให้เกิดผลิตภัณฑ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการจัดการขยะแล้วปลูกฝังจิตสำนึกของคนพร้อมกันด้วย
คือของเราเนี่ยนะผมคิดว่าเราไปดูงานต่างประเทศเยอะ
อืม
ถ้าเราไปดูในกลุ่มประเทศแถวกลุ่มสแกนดิเนเวียแถวเนเธอร์แลนด์เดนมาร์ก
ครับ
เขาจะมี คุณซื้อโค้กไปคุณคุณซื้อ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระป๋องที่เป็นขวดไปเขาก็จะบวกราคาขวดกับกระป๋องเพื่อเอามาคืนด้วย
ฮะ โอ้
เช่นน้ำขวดหนึ่งขวดราคาสิบบาทแต่เขาบวกค่าขวดไปเป็นสิบสามบาท
อืม
แต่ถ้าคุณเอาขวดมาคืนเมื่อไหร่คุณจะได้เงินสามบาทนั้นคืน
อืม
แต่ของเราไปดูงานกันเยอะแยะกลับมาไม่เห็นทำที่จริงร้านสะดวกซื้อที่มันกระจายอยู่ทั้งหมดมีหน้าที่ต้องรับขวดที่คุณขาย
เออ ครับ
แล้วกลับคืนไปในระบบให้ได้อันนี้อันนี้เพราะว่าเป็นวิธีที่จะลดขยะอันหนึ่งส่วนอันที่สองเนี่ยในบางประเทศเขาไม่ใช่ขยะแบบที่ที่ท่านว่าแล้วมาย่อยนะถุงพลาสติกต้องต้องมาใช้ในส่วนของการในห้างสรรพสินค้าให้น้อยลง
อืม อืม
ประเทศจีนเคยมีปัญหาเรื่องขยะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาออกกฎหมายเด็ดขาดเลย ถุงพลาสติกที่ไปในห้างสรรพสินค้าเนี่ยไม่สมควรห้างสรรพสินค้าไม่ควรไม่ควรแจกถุงพลาสติกซึ่งมีปัญหาในการกำจัดขยะมากที่สุด
ครับ อืม
อันนี้จำเป็นต้องออกเรื่องระเบียบอย่างนี้มากขึ้นฉะนั้นถ้าดูตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางเนี่ยมันต้องดูควบคู่กันไปแต่ของเรานี่มาดูแต่ปลายทางอย่างเดียวเราไม่ได้ดูต้นทาง
อืมอืม
อันนี้อันนี้ผมคิดว่าจำเป็นต้องกลับไปดูต้นทางมันมากขึ้น
ครับ คุณชาลีครับ
ครับปัญหาประเด็นนี้นะครับฉะเชิงเทราเราน่าเห็นใจเพราะว่า ถูกเลือก ให้เป็นที่ทิ้งขยะ
อืม
ประเด็นเนี่ยผมว่า อันเนี้ยฟันธงชัดเจนเลยว่าเขาเลือกเพราะอะไรหนึ่งพื้นที่มันใกล้ แหล่งอุตสาหกรรมที่ผลิตที่ได้ขยะมาแล้วก็ถูกที่สุด
อืม
ผมว่าสิ่งที่จะแก้ได้เนี่ย เราต้องแซงชั่น
อืม
คนฉะเชิงเทราที่มีที่ดิน นะเราพอรู้ว่าต้องต้องมา ที่ไปค้ากำไรแบบนี้แล้วต้องมารับทิ้งขยะจากใครเนี่ยต้องปฏิเสธถึงแม้เขาจะให้เงินทองเรามากมาย
อืม
เจ้าของที่เนี่ยสำคัญที่สุดอย่าเห็นกับเงินสุดท้ายมันกลับมาเรื่องเดิมคือเรื่อง เงินเรื่องเรื่องผลประโยชน์และคนที่ต้องสูญเสียชีวิตไปเนี่ยผู้ตั้งคำถามเนี่ยก็อยู่หนึ่งใน
อืม
ในผู้ที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้องไปกับการต่อสู้เพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
เขาไม่คิดนี่ครับเขาปกป้องพื้นที่ทำดีทำกินของเขา แต่ไอ้คนที่มันทำธุรกิจแบบเนี้ย มันได้เงินมหาศาลน่ะ
อืม
หนึ่งชีวิตไป แต่เงินเขากะว่าเขายังได้เป็นร้อยล้านนี่ไงฮะผมว่าทุกคนเนี่ยต้องต้องแซงชั่น และที่สำคัญคือเราเสนอเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเนี่ย ประชาชนเนี่ยจะต้องมีการสร้างเครือข่ายและที่สำคัญคือต้องตรวจสอบเรื่องของข้อมูลได้อย่างเปิดเผยอย่างเช่นเนี่ยเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าที่ แปลงนี้เป็นของใครแล้วเราเช็คไปซิว่าเนี่ยบุคคลคนเนี้ย ทำธุรกิจแนวนี้หรือเปล่าแล้วก็ทำแบบเอาพื้นที่เนี่ยไปรับจ้างทำธุรกิจ ที่มันทำให้คนในแปดริ้วของเราเนี่ย พูดง่ายๆว่าสิ่งแวดล้อมเสียเราทำลาย ทำลายอาชีพของคนแปดริ้ว
ครับ
ทำลายแหล่งต้นน้ำนี่สำคัญที่สุดผมว่ากระบวนการแซงชั่นและการเปิดเผยข้อมูลต่อไปในการปฏิรูปครั้งนี้ผมว่าประชาชนเนี่ยจะต้องมาร่วมมือกันเพราะว่ารัฐธรรมนูญเขาเปิดช่องแล้ว
ครับ ครับ
ในการรวมตัวกัน
ครับ คุณมนัสครับ เห็นอย่างไรกับกระทู้ท่านครับ
เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เราชาวฉะเชิงเทราเนี่ยแปดริ้วเนี่ยเรามีสภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีมีอาชีพเกษตรกรรมปัจจุบันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับในเมื่ออุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามา
ครับ
เราก็มาคิดกันว่าเราจะอยู่กันได้อย่างไร
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ย สิ่งแวดล้อม สภาพอากาศของเราเนี่ยชาวฉะเชิงเทราเนี่ยมันเสียไปแล้ว แล้วเราเราจะทำอย่างไรมันจึงจะกลับมาได้
อืม
ที่ผมว่าขยะเนี่ย ทำไมมันมากเหลือเกิน ผมเพิ่งทราบจากคุณชาลีนะครับ ว่า มีคนเลือกแล้วก็ตัดสินใจที่จะเอาขยะเนี่ยมาทิ้งที่ฉะเชิงเทราแปดริ้วของเรา
อืม อืม
แล้วคนที่เลือกเนี่ยเคยถามเราเนี่ยชาวฉะเชิงเทราไหมว่า
เออ
คุณจะรับไหมขยะเนี่ย
อืม
เราเอาไหมครับขยะเนี่ยครับ ครับทุกคนก็ต้องตอบแบบเดียวกันนะครับ
อืม
ทีนี้เราจะทำอย่างไรเราจึงจะอยู่กันได้นะครับขยะเนี่ยมันมีทั้งขยะครัวเรือนทั้งขยะโรงงานแต่เมื่อมันมารวมกันแล้วก็เป็นขยะอุตสาหกรรมที่มีพิษทั้งนั้น
อืม อืม
นี่เราจะทำอย่างไร สำหรับกระทู้ที่สองที่ผมถามว่า
อ่ะ
ประเด็นแรกนะครับว่าทำอย่างไรขยะกับสถานที่กำจัดจึงจะสมดุลกันได้
ครับ
อันนี้ผมไม่ทราบ
อืม
เพราะผมไม่ใช่เป็นผู้ที่
ครับ
ว่าจะไปทำโรงงานกำจัดขยะแบบนั้น
ครับ ครับ
สำหรับประเด็นที่สองที่ว่าทำอย่างไรไอ้ กากอุตสาหกรรมหรือว่าขยะอุตสาหกรรมเนี่ยทำไมมันทำอย่างไรมันจึงจะไม่เล็ดลอดออกมาทำร้าย
อืม อืม
ชาวบ้าน
ครับ
ตรงนี้เขา อันนี้ผมไม่ทราบแต่เท่าที่ศึกษาดูแล้วก็จากการต่อสู้ของเราชาวฉะเชิงเทรากันมาเนี่ยทำให้เราได้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีส่วน อย่างมากที่ทำให้ขยะเราเนี่ยออกมาทำร้ายชาวบ้านตรงนี้ก็เลยอยากจะ บอกตรงนี้ว่า ปัญหาที่ทำให้ขยะ สารพิษออกมาจากโรงงานได้ก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
ถ้าเผื่อว่าคุณมีความเข้มแข็งหรือว่ามีความเอ่อเอา หลักการในการกำจัดหรือว่ามีความเข้มงวดในหน้าที่ของคุณแล้วเนี่ยเชื่อได้ว่าขยะจะไม่มีทางออกมาอย่างเด็ดขาดแต่นี่คุณปล่อยปละละเลยนะครับ
ครับ ครับ
จะออกมาจากต้นทางปลายทางไปทางไหนคุณจะต้องทราบ
อืมอืม
แต่นี่เมื่อคุณทราบแล้วคุณไม่ทำ
ครับ ขอทราบจุดตำแหน่งที่ที่ได้รับผลกระทบเอ่อโรงงาน
ครับ ก็คืออำเภอพนมสารคาม
โอ้
ทั้งตำบลเขาหินซ้อนทั้งตำบลหนองแหน
โอ้
ผมอยู่ที่ตำบลหนองแหน
โอ้เสียผู้ใหญ่ไปคนหนึ่งใช่ไหม
นะครับ ครับ
อืม
ครับนี่ก็คือทำให้เราได้ทราบว่าการที่เราต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องบางครั้งเราก็อาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างของเราไป
ครับ
นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยทำร้ายชาวบ้านทำร้ายประชาชนนี่ก็คือเมื่อคุณทราบแล้วว่าไอ้สิ่งที่มันเลวร้ายที่มันออกมาจากอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นขยะสารพิษเนี่ยเมื่อมันไปอยู่ในนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ไม่รีบมาจัดการ
อืม
นี่ก็เลยทำให้ความคิดความนึกอ่านของชาวบ้านที่มีต่อทางราชการเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันอยู่ตรงกันข้ามกันไป
ครับ ครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท่านอธิการครับ เห็นกันเห็นอย่างไรกับกระทู้นี้ครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันก็เกิดจากความไม่รับผิดชอบนะครับ ผู้ผู้ที่สร้างขยะขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รับผิดชอบ ผมเห็นด้วยกับท่านท่านหารนะที่ว่าใครขายก็ซื้อคืนน่ะเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
อืม ครับ
เพราะจะได้ทำให้ขยะในสังคมเรามันลดลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นถ้าถ้าถ้าไม่มีคนเอาคืน
อืม
มีแต่ผลักภาระให้คนอื่น คนที่อ่อนหรือว่าคนที่อ่อนแอกว่าก็จะถูกผลักภาระมาให้อยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เห็นด้วยกับท่าน
อืม ครับครับ
นะครับ
เชิญครับ
ครับขอบคุณครับพิธีกรผมธนพลเข็มกัดทองนะครับ ขอมันพูดกันไปกันมาแล้วก็มาลงสิ่งแวดล้อมไปลงที่ขยะชุมชนหมู่บ้านศรีธรเป็นชุมชน zero waste มาสิบปีแล้วครับเอาขยะมาดูแลสวัสดิการชุมชนนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นนโยบายแม้กระทั่งท้องถิ่น
อืม
นะครับจังหวัดหรือว่านโยบายของรัฐนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจฉะนั้นนโยบายของรัฐควรเอาไปพิจารณานะครับนี่ประเด็นเย็นนะครับส่วนประเด็นร้อนที่น้องแล้วกันอ่อนกว่าผมสักปีสองปีมานัดนะครับตรงนั้นลงไปลุยกันหลายรอบนะครับ
ครับ อืม อืม
ขยะพิษกับขยะอันตราย
ครับ
อันนี้ได้พูดกับท่านประยุทธ์ไปแล้วนะครับว่าต้องมีการบูรณาการอย่างน้อยห้ากระทรวงวันนี้หนึ่งกระทรวงหลักออกมาแล้วกระทรวงอุตสาหกรรมยังไม่มาเป็นมิตรกับเรานะครับ
ครับ อืม
ผมเพิ่งจัดโครงการสิ่งแวดล้อมกับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมยังไงโรงงานนะครับ
ครับ
ควรจะต้องเข้ามาบูรณาการกับมหาดไทยนะครับดีใจที่ท่านประยุทธ์สั่งไปแล้วว่ามหาดไทย
อืม
ยังไม่สั่งอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมมีงบมากๆเอามาทำยังไง อยู่ยังไงกับชาวบ้านนะครับ มันถึงจะดีทุกฝ่าย ถ้าให้ประชาชนทำอย่างเดียวแล้วมาร้องเป็นม็อบเดี๋ยวท่านก็จะยิงเราอีก
อืม
โดยเฉพาะกทมวันนี้มาบ้านผมวันละ สี่พัน ตัน
โอ้
ผมบอกท่านประยุทธ์ไปแล้วว่าขอเป็นเงินกลับมาได้ไหม
อืม
แล้วห้าจังหวัด <laughs> ขอบคุณครับ เขากำหนดเป็นหกจังหวัดที่วิกฤต
อืม
พิธีกรรู้ไหมครับว่าจังหวัดไหนบ้าง
จังหวัดไหนครับ
สระบุรีอยุธยานนทบุรี บริเวณรอบนอกทั้งหมดนครปฐมสมุทรปราการยกเว้นแปดริ้วผมบอกว่าแปดริ้วขอเป็นจังหวัดที่วิกฤตเพราะผมอยากได้เงินได้งบประมาณถ้าวิกฤตมันถึงจะได้ใช้เงิน
สมุทรปราการ อืม
ที่เราทำอะไรไม่ได้เลยโรดแมปจังหวัดวันนี้เป็นกรรมการโรดแมปแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรไปถึงไหนเลย
ครับ
นะครับฉะนั้น งบประมาณจังหวัดต่อไปที่จะบรรจุเข้าไปผมขอเป็นจังหวัดฉะเชิงเทราเราจะได้มาแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาตรงนี้ผมบอกท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์จะให้พวกผมชี้ไหมว่าบริษัทที่เอาขยะมาทิ้งนะครับคุณพิชนะอาจจะพูดไปแล้วผมมาไม่ทัน
อืม
เอามาทิ้งชื่อบริษัทอะไรไม่ได้ชื่อบริษัทสุขุมพันธ์นี่
อืม อืม
แต่มันชื่อบริษัทอะไรก็ไม่รู้แต่มาบ้านผมทำไม
อืม
นะเสียงทั้งหมดของจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ผมฝากท่านพิธีกรไปว่าให้ถึงท่านประยุทธ์นะครับ
ครับ
ในฐานะผมก็เป็นหนึ่งในอนุกรรมการสปชว่าทำอย่างไรทุกเสียงของฉะเชิงเทราที่พูดนี้จนกระทั่งมีคนเสียชีวิตมันถึงจะสำเร็จได้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับแหม อ้าวเชิญครับ
ขยะเนี่ยผมแยกออกเป็นสองประเภทขยะครัวเรือนขยะอุตสาหกรรมขยะโรงงานนะครับ คือขยะครัวเรือนเพราะว่าต้องต้องสร้างจิตสำนึกให้มีการคัดแยกที่ถูกต้องตามหลักการนะครับอะไรรีไซเคิลได้ก็ใช้รีไซเคิลอะไรที่ฝังกลบได้ฝังกลบอะไรที่ไปทำลายได้เผาก็ให้เป็นหลักการ ไม่ใช่ห้าถังเวลายกใส่รถก็รถคันเดียวกันอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ แล้วก็ผมว่าระเบียบหลักเกณฑ์มันดีหมดเลยครับแต่การบังคับใช้กฎหมายนี่มันไม่ไม่บังคับใช้
ครับ
ไม่ได้เฟซใบขนขยะพิษเนี่ยเขาบอกไปทิ้งไปกำจัดที่สระบุรี แต่วันดีคุณไปทิ้งที่หนองแหนล่ะ เนี่ยคือการบังคับใช้กฎหมายนี่มันไม่บังคับใช้อย่างจริงจัง
ครับ
เจ้าที่ของรัฐก็ก็เพิกเฉย ไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ แล้วขยะผมมองว่าการขนย้ายเนี่ยผมมาทำแบบใบเบิกทางไม้ได้ไหม ไม้เอามาจากสระแก้วข้าวอารันผ่านมาต้องมีใบเบิกทางแล้วมีด่านตรวจป่าไม้ตรวจ
ครับ
ตลอดเส้นทางขยะออกจาก โทษทีออกจากอมตะนครจะไปเผาที่แก่งคอยต้องผ่านขั้นตอนไปและทางนู้นรับ
เออ อืม
เซ็นรับรองถูกต้องก็ส่งคืนให้กับกรมโรงงานแต่นี่การบังคับใช้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ และก็อุตสาหกรรมที่มีอยู่ในโรงงานในเขตอุตสาหกรรมต้องเปิดเผยข้อมูล
ครับ
บริษัทนี้มีขยะพิษกี่ตันและใครเป็นผู้จำกัดจัดการขยะนี้ก็เปิดเผยก็รู้ประชาชนรับทราบได้นะครับผมเสนอนี้ขอบคุณมากครับ
อืม อืม ครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ แหมเรื่องขยะเป็นปัญหาร้อนของจังหวัดฉะเชิงเทราพอสมควรนะครับ